วันนี้จะมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากครับ เป็นตัวนี้จะเป็นมิตซูไททัน โฉมเดิมนะครับ หรือเป็นมิตซูปาเจโร่ โฉมเดิม อาการมันคือ เวลาเราเข้ามาเกียร์ N แล้วเราจะขับเข้าไปเกียร์ R ไม่ได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นการมันเรากดตัวนี้ก็มันจะเข้าไปไม่ได้ ให้เรามาสังเกตตัวนี้ครับมามาดึงตัวนี้ลง ดึงนี้ลงลงนี้นะครับ แล้วก็มาเอา ไขควงแฉกขันตัวนี้สองตัว อยู่ตรงนี้บนล่างตัวหนึ่งแล้วก็ดึงขึ้นมา มันจะมีปลอกอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ปลอกดำๆเล็กๆ เป็นขาค้ำอยู่ตรงนี้ มันจะชอบแตกนะครับ มันจะชอบแตก ถ้ามันแตกแล้วมันจะเข้าไม่ได้นี่ อันนี้คือ ผมหามาใส่แล้ว นี่จะอยู่ลักษณะนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันจะชอบแตกตัวเนี้ย ให้เรา หามาใส่ แต่ถ้าแก้ไขถ้าไปเป็นอยู่ตลาดอยู่แถวตลาดอยู่อะไรเงี้ยแก้ไขให้ถอด